ลองดูครับใจเย็น
วันพุธนะครับบรรยากาศ คล้อยบ่าย กับ เซียนไทย เป็นตัวแรกของเขานะครับ กับ
ออกมาทีนี้ออกมา
การตกปลา
ปวงทีละออกมาปวงบ่องบ่มีไม้ทีนะ
ไปทางซ้ายทางซ้ายมันให้
ยี่สก
แล่นเขาฟังอย่างเดียวเลย
น่าจะยี่สกนะครับ
มอไซค์สุดไปนะ
ออกมาหม่องบ่
ดึงไส้สุดนะ
มันมันมันสิกอมันสิกอเบ็ดข้างหน้า
มีไม้ทีนะใส่มือตัวทีนะ
เพราะตัวรอบ
รอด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 คันรอดคัน เดินไปรอดคัน
รอแล้วรอแล้วมายกขั้นไหนนะ
รอดรอดเดินไปรอด
เดี๋ยวไปรอดยังไงไปฆ่าเห้า
อย่างไหน
โอ้ย
มือใหม่มือใหม่มือใหม่
อีโซกวะ
อีสบครับอีสบ ค่าขั้นหน่อยพร้อม
ไทยไหม
เอ๊ะมาแล้วตัวสอง
เก่งไทยพี่นะเออ
ระวังอย่าปล่อยมันเด้อ
ใจเย็นใจเย็น เล่นอีกไว้นะ
ไซส์สวยนะครับ กิโลสองกิโลนะครับ
ให้ไหมไส้สวยพี่นะ
บอกออกไปตั้งแต่มันยังบอกเขามาคุณ
ยกคำขอแกนะ
รอดรอด
โอ้ติดเบ็ดติดเบ็ดเงี้ยรุดนะ
คิปเปอร์
นี่ไง